นะโมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพงนั้นกลับทางพระธรรมและพระสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นเจ้าของของศาสนาธรรมคำสอนทุกอย่างทุกประการธรรมวินัยน้อยใหญ่ไตรสิกขานั้น วันนี้พุงข้าทั้งหลายขอวิสัชนาธรรมวินัยอีกต่อไปเพื่อว่า เจโลข้อวัดปฏิบัติในการดำเนินต่อไปณกาลการบัดนี้ จิตโสมนุสสัพปฏิลโภ จิตสังมัจจานสิวิตัง จิตโสพุทธานุมุปโด จิตโสมนุสสัพปฏิลโภ เราทุกท่าน ได้ลาภอสูงส่งแล้ว ควรที่จะยินดีในลาภอันนี้ ไม่มีลาภอะไรที่จะเสมอเหมือน เทพดาอินทร์พรหมก็สู้ลาภมนุษย์ไม่ได้ นาคครุฑทั้งหลายบกน้ำ สู้มนุษย์ไม่ได้ เพราะมนุษย์นี่เป็นชาติสูงสุด ชาติสูงสุดจิตก็สูงสุด จะทำเอา สวรรค์นิพพานได้ สร้างสรรค์สิ่งทั้งปวงที่เลิศประเสริฐได้ทุกอย่าง ดังนั้นจึงควรที่จะ เพิ่มพูนและละเริงบันเทิง ยินดีในลาภอันนี้ อย่าให้ลาภอันนี้เป็นโมฆะเสียเปล่า จงน้อมเอาธรรมะ พุทโธธรรมะ ธัมโมสังธรรมะสังโฆธรรมะมาเป็นเครื่องประดับลาภและเอาศีลธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องประดับอีก จึงได้ชื่อว่ามนุษย์ธรรมโมขึ้น เพราะเป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลส เป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องย้างกิเลส เป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องนำออกจากทุกโทษภายน้อยใหญ่ ในวัฏสงสารมีสวรรค์นิพพานเป็นไปเบื้องหน้า เพราะเป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องล้างบาป เพราะเป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องรักษาภพชาติ สมบัติที่เป็นมนุษย์ไว้ ไม่ตกโลกที่ชั่ว คงที่และก้าวหน้า ผลสุดท้ายก็พ้นทุกข์เท่านั้น อันนี้แหละตอนนั้นจึงยินดี ในลาภอันนี้พุทโธพระพุทธเจ้าทั้งหลาย 3,584,292 พระพุทธเจ้า ตั้งแต่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณดับขันเข้าพระนิพพานนั้น จะมาอีกข้างหน้า10 องค์ ไม่ขาดจากโลก มาเป็นครูสอนมวลมนุษย์เทพพระนิกรในโลกสาม เป็นนายโกเอกผู้นำโลกคือหมู่สัตว์ ข้ามหรณพภพสงสารมีพระนิพพานเป็นไปเบื้องหน้า จงยินดี พุทโธก่อนที่จะ ได้ชื่อเสียงเรื่องนามว่าพุทโธนี่นั้น พระองค์เจ้าทั้งหลายก็สั่งสะสมบารมีธรรมอินทรีย์ธรรมมาเต็มเปี่ยมแล้ว จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าเหล่านั้นคือตรัสรู้ทุกสมุทัยโลดมรรค จึงได้เป็นพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ได้ตรัสรู้ทุกสมุทัยโลดมรรคไปสัจเส ไม่เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อตรัสรู้ทุกสมุทัยโลดมรรคเหล่านั้นจึงได้ให้นามว่าพุทโธ เป็นผู้รู้พุทโธเป็นผู้เบิกบาน เต็มที่เหมือนพระจันทร์เพ็ญยังท้องฟ้าสว่างสนั้น พุทโธเป็นนายโกเอก ในโลกสาม ไม่มีนายโกอื่นใดที่จะเสมอเหมือนจะยิ่งไปกว่า เพราะนายโกอื่นนั้น ไม่เหมือนพุทโธ พุทโธที่นั่นมีเลิศประเสริฐสุดทุกอย่าง เพราะได้ตรัสรู้สัจสี่คือทุกข์สมุทัยโลดมรรค ทุกข์ได้แก่ชาติความเกิดชราความแก่พยาธิความหมดไข้ภนะความตายเป็นทุกข์ เรียกว่าทุกข์เป็นผล สมุทัยเป็นเหตุ ได้แก่ตัณหาสามกามตัณหาความใคร่ในกิเลสกามวัตถุกรรมลาภยศสรรเสริญสุขน้อยใหญ่ ภวตัณหา ได้นี่แล้วอยากได้นน ได้สองได้สามได้สี่ใจเพิ่งนี้เป็นนิด นี้ภวตัณหาได้มาแล้ว ภพชาติสังขารนี้นั้น มันก็ต้องแปลสภาพไปตามเหตุปัจจัยนั้น สภาพแก่สภาพเจ็บสภาพตาย นั่นแหละ แต่เจ้าตัววิภวตัณหานี่ไม่อยากให้มันเป็นไป อยากให้มันคงที่ตามใจหมายแต่ก็ไม่ได้ตามใจหมาย จึงได้ชื่อว่าวิภวตัณหา ตัณหาสาม เป็นเครื่องลอยลัดผูกมัดโลกคือหมู่สัตว์ไว้ ให้เวียนเกิดเวียนตายโลกสามไม่มีวันจบสิ้นได้โลกสาม กามโลก11อบายภูมิสี่ มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หกประเทศ ลูกพรหม16อรูปพรหมสี่ เรียกว่าโลกสามโลกเสพความอยู่ นั่นแหละตัณหาสาม เป็นเครื่องลอยลัดผูกมัดให้วกวนเวียนเปลี่ยนชาติภพอย่างนั้น ไม่วันจบสิ้นได้ นี่แหละ พระพุทธเจ้า ทรงออกทรงพิเนศกรม ได้ตรัสรู้ทุกสมุทัยหลดมรรควันเดือนหกเพ็ญใต้ ควงไม้สีมหาโพธิ์เมื่อพระเจ้าได้ตรัสรู้ ลื้อถอนกิเลสออกจากดวงใจหมดแล้ว กิเลส1,500ตัณหา108พระองค์เจ้าก็ลื้อถอนออกหมด เมื่อลื้อถอนด้วยสติปัญญาดาบเสร็จแล้ว พระเจ้าก็เห็นว่าดวงจิตนี้ วิรโสปราศจากทุลีเสโมเป็นสุขเกษมราชภัยไกลจากสงสาร เป็นธรรมเลือดแท้ พระเจ้าจึงได้ท้าทายตัณหาเอ๋ย เจ้าไม่ได้มาก่อสร้างเรือนยาวของลูกปลาย ให้เราเป็นทุกข์อีกต่อไปเบื้องหน้าแล้วเพราะตามท่านทันแล้ว สังหารทำลาย แท่นแก้วของท่านได้แล้ว อวิชชาความหลงภพชาติสังขาร ก็ไม่ได้มาหลอกลวงให้หลง โลกหลงสงสารหลงรูปหลงนามอีกต่อไปแล้วหมด เป็นอสังขตธาตุอสังขตปัจจัย อสังขตธรรม จิตของเรานี่ วิมุตติหลุดพ้นแล้วจากเครื่องลอยลัด ทำลายหมดแล้ว อาสวะขยายานเกิดขึ้นตอนไก่ลุ่งเป็นวันใหม่ เย็นหกเพ่งยังแสงพระอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นแสงเงินแสงคำทองวันนั้น ได้แหละจึงได้ว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ข้ามภพสงสารไปผ่านได้วันนั้น จึงให้นามว่าพุทโธ ได้แหละ เป็นผู้ดีเลิศประเสริฐแท้ พุทโธเป็นผู้สูงส่งเลิศไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน อันนี้ข้อสำคัญ อรหังผู้ไกลจากข้าศึกคือกิเลส กิเลสเป็นเหตุเกิดทุกข์ไกลจากจิตใจของเจ้า จิตใจของเจ้าก็ไม่สาบทานด้วยกิเลสทั้งหลาย จึงให้นามว่าอรหัง สัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้เองเองโดยชอบ ไม่มีครูอาจารย์สอน รู้เองเห็นเอง ด้วยอำนาจทรงเจ้าสร้างบารมีมาพบน้อยพบใหญ่ อย่าว่าจะได้เอาใจชนะกิเลสธาตุขันธ์ก็ได้สมดังใจหมาย นั่นแหละ วิชาจรณะทรงเจ้าถึงแล้ววิชาจรณะทางดำเนิน ให้ถึงซึ่งความดับทุกข์แล้ว วิชาแปดวิชาสามไรก็ดี นั่นแหละ ทุกขโตพงเจ้า เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว เสวยมุติสุขอยู่45 พรรษา ได้เสวยมุติสุขอยู่นั้น แล้วพระองค์เจ้าหมด ภพชาติสังขาร และปองวางลงสู่ไตรลักษณ์ ขันธ์พระพักเข้าสู่พระนิพพาน หมดทุกโทษในโลกสงสารอันนี้ข้อสำคัญ ทุกขโตพระองค์เจ้าเสด็จไปดี ไปไหนแล้ว ยมโลกก็ไม่ไปมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกไม่ไป ไปโลกุตระโลกคือพระนิพพาน โลกเยี่ยม โลกไม่มีกิเลสเป็นเหตุเกิดทุกข์ได้ โลกไม่มีภพไม่มีชาติอปันหิตังโลกนั้น ไม่มา ไม่ไปไม่ขึ้นไม่ลงไม่อยู่หมดเพียงแค่นั้นอนิมิตตัง ไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่มี ดวงจิตที่สำเร็จอรหันต์แล้วนั้น เหมือนกันหมด ไปพระนิพพานนั้น ไม่มีสมมุติใดๆอปฏิสันธิ ไม่มีการถือปฏิสนธิโลกสามอีกหมด อนุปยาสัง ไม่ประมวลมาซึ่งทุกข์อีกหมดเพียงแค่นั้นอปฏิวัติ ดับขันเข้านิพพานเหล่านั้น โลกสามพระเจ้าทั้งหลายไม่มาอีกแล้วพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายก็ได้หญิงชาย ไม่มา เพราะ หมดกระแสของวัฏสามแล้วไม่มีคือกิเลสนั้น กรรมชั่วใดนั้นไม่มี อนุตตรเป็นธรรมยอดเยี่ยม ไม่มีธรรมใดที่เสมอเหมือน โลกสันโตเป็นที่สิ้นสุดแห่งโลกสามกามโลกรูปโลกสุดเพียงแค่นั้นไม่มี อันนี้แหละไม่กินไม่ที่หมด ไม่มีเกิดไม่มีดับดวงจิตของพระเจ้าทั้งหลายนั้น เป็นอสังขตธาตุอสังขตธรรมอสังขตปัจจัย ไม่มีเหตุปัจจัยใดปรุงแต่งให้เกิดรูปนามสังขารอีกหมดเพียงแค่นั้น นั่นแหละ จึงให้นามว่า ปุริสธรรมสารถีพงเจ้าเป็นสารถีเอก สำหรับฝึกฝนอบรม มวลมนุษย์นาคพุทธเอ็มพรหมโลกสาม ได้สมดังใจหมาย เมื่อถูกพระองค์เจ้าฝึกฝนได้แล้วหายหมดประโยชน์รายการนั่นแหละสัทธะเทวสนังเป็นศาสนาเอก พุทโธเป็นผู้พ้นแล้ว จากเมฆหมอกคือกิเลสเพียงลอยลัดไม่มีเปรียบเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญของฟ้าสว่างสนัย ใจคงเจ้า พระควาพงเจ้า เป็นผู้มีโชคลาภดี สร้างบารมีต้นแรกเป็นโคป่า ก็เจดีย์ทรายฝั่งแม่น้ำเมสลา กุกุสันโธไก่ป่าโกนคมเป็นเหิน กัสสโปเป็นเต่าโคตโมนคือโคป่านี่พระเจ้าโค สร้างมีต้นแล้วนะเป็นโคป่าไม่ใช่เป็นมนุษย์ ที่พระองค์เป็นสัตว์ทั้งนั้น อริยเมตโยจะมาตัดข้างหน้าโน่นเป็นนายพรานเป็นมนุษย์ นั่นแหละ เป็นคนที่ห้า เป็นมนุษย์สร้างมีตัวแรกได้แก่พระศรีเมตไตรเท่านั้น ปฐมครั้งแรกเป็นสัตว์มดไม่ใช่มนุษย์นะ นี่แหละการสร้างบารมี หนีสงสารมีพระนิพพานเป็นไปเบื้องหน้า ก็ได้สำเร็จสมดังใจหมาย ไม่มีสิ่งใดที่จะ เหลือวิสัย เราทุกท่านเข้ามาบวชในศาสนาธรรมะคำสอนของพระองค์เจ้านั้นก็เอากายเนี่ยกายวาจาใจ เปรียบเหมือนเจดีย์ทราย มาบวชเป็นพระเป็นเณรเถรชี นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง นี่แหละ มันจะไม่ได้อย่างไรได้ แต่ท่านทั้งสี่นั้นเป็นสัตว์ล้วนๆก็ยังได้ตรัสรู้เป็นผู้เจ้า นี่แหละการสะสมคุณงามความดีนั้น สามารถเปลี่ยนชาติภพ อันต่ำช้าละมก เคลื่อนคลาดขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้ เคลื่อนคลาดจากมนุษย์ ได้สำเร็จ เป็นพระพุทธเจ้าได้ นี่ของจริงเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นทุกท่านจงยินดี เรามีโชคลาภดีแล้วได้มาบวชในศาสนาธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้า จงยินดี น้อมออกมาเป็นเครื่องประดับ ชาติสูงส่ง มันจึงจะสวยงามจึงให้นามว่ากิจโส มนุสสปฏิลโภ เอาลาภอันนี้ เอาสมบัติอันนี้มาเป็นเครื่องประดับ จึงจะยังชาติภพคงที่ก้าวหน้า พระพุทธเจ้าสมัยเป็นพระเวสสันดร กายจากเวสสันดรแล้วไปเป็นเทพบุตรโพธิสัตว์ตุติลาสวรรค์ชั้นที่สี่ พระองค์เจ้าก็ไม่ไว้ใจ เพราะสถานที่นั้น ไม่สมบูรณ์เหมือนภพชาติมนุษย์มีแต่นามธรรมรูปธรรมไม่มีเหมือนมนุษย์ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคไม่มีเหมือนมนุษย์มีแต่สุขทุกข์ไม่มี ดังนั้นพระองค์เจ้าจึงว่าไม่พอใจ เมื่อถึงกาลการสมัยหมดเขตศาสนาพระเจ้าคัสโปเหล่านั้น พระองค์ท่านขจุติจากสวรรค์มาเกิดเป็นลูกเจ้าสุทโธทนะสิริมหามายากษัตริย์ ได้แหละ ข้อลงมาแล้วพระองค์เจ้าก็เปล่งวาจาว่าอัคโคหะอิมัสเมงโลกัสสะ แปลว่ายุคนี้สมัยนี้ พร้อมแล้วอินทรีย์ธรรมบารมีธรรมเต็มมาแล้วจะได้ตรัสรู้เป็นศาสนาเอกในโลกสาม ไม่มีศาสนาอื่นจะยิ่งไปกว่านี่ เมื่อพระองค์เจ้าออกพระเนตรกรมได้ตรัสรู้แล้วนั้น พระองค์เจ้าก็ตรัส วาจาอีกวาระที่สองว่ากิจโส มนุสสปฏิลโภ ได้ลาภสูงส่งแล้วส่งผลให้ เราสร้างสรรค์บารมีสำเร็จความมุ่งหวังได้ตรัสรู้ ทุกสมุทัยโลดมรรคเพราะลาภอันนี้ ฉะนั้นภิกษุทั้งหลาย อย่าได้ประมาท อย่าให้ลาภนี้เป็นโมฆะ อย่าไม่แก่เก็บตายเสียเปล่าจงรีบร้อน สะสมอริยทรัพย์ คือพุทโธธัมโมสังโฆ เข้ามาเป็นเครื่องประดับจึงสมควรชนะนรูปแก่ลาภอันนี้ นั่นแหละจิตโสพุทธานุมุปาโด การอุบัติบังเกิดในโลกของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างเอก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นจะยิ่งไปกว่า เราได้มาประสบพบปะแล้ว ก็เป็นโชคลาภอย่างยิ่ง เราจะได้เอาลาภนี้เข้าปฏิบัติบูชา บวชเป็นพระเป็นเณรบูชา เป็นชีพราหมณ์บูชา เอาบุญจากแก้วทั้งสามดวงนี้ มาไว้เป็นที่พึ่งของตนนี่สมควรทุกส่วนทุกอย่าง อันนี้ได้ชื่อว่าพุทโธ ชื่อเสียงเรียงนามดีเลิศประเสริฐอย่างนี้ ธัมโมปฏิโปดวงเด่น สวาขาตาธัมโม ธรรมที่พระองค์เจ้าตรัสดีแล้วตรัสแล้วดี 84,000 พระนามขันธ์ ย่น 80,000 เหลือ8ได้แก่มรรค8ย่น8เหลือ3ศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น 4,000 พระธรรมขันธ์ได้แก่ทุกข์หนึ่งสมุทัยหนึ่งนิโรธหนึ่งมรรคหนึ่งนี่ 4,000 พระธรรมขันธ์ได้แก่อริยสัจสี่ เป็นหัวใจของพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้อริยสัจสี่นี้ จึงได้เป็นพระพุทธเจ้า จึงได้ว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนา อันนี้แหละสวากขาตาธัมโม ธรรมที่พระองค์เจ้าตรัสดีแล้วนั้นตรัสแล้วดี เห็นสมาธิปัญญามรรคแปดโพชฌงค์เจ็ดสมถวิปัสสนา อันนี้เป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลสเป็นเครื่องนำจิตเข้าสู่ความสงบได้ ลอกกองกิเลสจากดวงจิตได้ เป็นธรรมที่จะต้องประพฤติปฏิบัติศึกษาเจริญมีขึ้น อากาลิโก ไม่อ้างกาลเวลา จะประพฤติปฏิบัติเวลาใดก็ได้ผลทั้งนั้นเดินยืนนั่งนอน ก็ล้วนแต่ เป็นการบำเพ็ญอินทรีย์ธรรมบารมีธรรม ให้แก่กล้าเป็นนิสัยเป็นปัจจัยต่อไปข้างหน้า สันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะเพิ่งเห็นเอง รู้เองเห็นเองเท่านั้นดีชั่วสุขทุกข์ รู้เองเห็นเองแล้วก็ มั่นใจไม่หวั่นไหว เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น เอหิปัสสิโก อวดคนอื่นได้ นั่นแหละเพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมะปราบปอยซึ่งบุญกุศลเกิดมีตนแล้ว นี่ อวดคนอื่นได้ อวดตนก็ได้ นั่นแหละโอปริโกน้อม เข้ามาดูได้ทุกเมื่อ ไม่ผิดหวัง ปัจจตัง ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้ด้วยตนเอง คนอื่นใครเราจะพึงมารู้ตามเราได้ เพราะไม่ได้ปฏิบัติเหมือนเรา และไม่รู้เหมือนเรา นี่แหละ อะไรพระธรรมธัมโมปฏิโปดวงเด่น เป็นนิยานิกธรรมนำผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ให้ออกจากทุกโศกโรคภัยเกิดแก่เจ็บตาย มีพระนิพพานเป็นไปเบื้องหน้าฉะนั้นจงน้อม เข้ามาเป็นเครื่องประดับกายวาจาใจ เป็นเครื่องปราบกิเลส น้อมเข้ามาเป็นอาวุธทันสมัย อันนี้พระธรรม สังโฆอริยสังโฆ หมู่สงฆ์สาวกทั้งสี่ ที่ประพฤติดีประพฤติชอบประกอบด้วยศีลธรรมดีงาม ตามคำสอนพระเจ้าได้บรรลุ อริยมรรคอริยผล เป็นเสขาบุคคลบุคคลผู้เสร็จจิตพึงทำแล้ว นับตั้งแต่พระโสดาผลสัตตุปรมาส ตัดกิเลสออกจากใจห้า สังโยชน์ห้าขาดจากใจสัตตุปรมาส กุลังกุละพระโสดาผลเอกาเพสีพระโสดาผล สามจำพวก อนาคามีผลอรหันตผล อนาคาตัดกิเลสสังโยชน์ขาดจากใจห้า อรหันตผลตัดกิเลสขาดจากใจ ด้วยการบำเพ็ญธรรมปัจจัยสิบ ขาดจากใจ ได้บรรลุพระอรหันตผลหญิงชายคู่หญิง ครั้งพุทธกาลโน้น ออกบวชตามพระพุทธเจ้า ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในโลก 204,000 คน 204,000 คน 201,004 คนขึ้นในโลกครั้งพุทธกาลโน้น นั่นแหละคนแรกแม่เจ้าโคตเม ออกบวชป่ามหาวันเวียงเวสลี พร้อมทั้งหญิงกษัตริย์500คนที่สองแม่เจ้าเขมวดี เป็นภรรยาแม่น้อยเจ้าพิมพิสารราชคฤห์ สวยงามเหมือนพระจันทร์บางเพง ออกบวชได้บรรลุอรหันต์แตกสารทพิยานทั้งสี่ เลิศปัญญาแม่คนนี้ ได้เป็นสมิกาเวียงขัว พระเจ้าเหมือนพระสารีบุตรเท่ากันปัญญาดีเลิศ คนที่สามแม่เจ้าพิมพายอดบารมี ออกบวชเมืองสวัสถีวัดเตตะวัน บริวาร500ไปบวช เลิศด้วยจักขูทิพย์ปัญญาทิพย์แม่คนนี้ คนที่สี่แม่เจ้าอุบลวนาลูกเศรษฐีสวยงาม เหมือนพระจันทร์บรรเพ็ง ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องผมดำเลี่ยมเหมือนเปลกใบแมงผู้คอกลมป้องของตาเสื้อกอง ร้อยเอ็ดกษัตริย์ร้อยเอ็ดทราบข่าวแล้วมาดูมอบเครื่องบริการไว้20 ปีเอานะนี่ ใครก็ว่าจะเอาทั้งนั้น ถึง20 ปีแล้วพ่อว่าตาลูกรัก ไปบวชตามพระพุทธเจ้าตัว ต่อไปจะเป็นสงครามกลามคนจะตายนองเลี้ยน กูก็จะเอามึงก็จะเอานั่น ไปเลยไปบวชเลย ไปบวชมอบพระเจ้าพระเจ้าว่าโอตาลูกรัก แต่ข้างพ่อเป็นพระเวสสันดรเจ้าเป็นนางกถา งามสุดตายอดเยี่ยม นะ นั่นแหละเลยไปมอบละหุนเป็นสลี เลยไปมอบให้แม่เจ้า พิมพาภิกขุณี โอ้แม่เจ้าภิกขุณีก็รู้ว่าบุพเพชาติปางก่อนแม่เป็นนางมัทรี พระเจ้าเป็นพระเวสสันดรแม่เป็นนางมัทรี สลีกันหาลาหุนเป็นสลี เจ้าเป็นนางกันหางามสุดตายอดเยี่ยม พ่อให้ทานแก่พราหมณ์สุสกนั่นแหละ ทีนี้มายุคนี้สมัยนี้ต่างคนก็อินทรีย์แก่แล้ว บารมีธรรมเต็มแล้ว ก็ออกบวชไปนิพพานเสียเถิด จะอยู่ไปในโลกนี้แม้เมล็ดหนึ่งเมล็ดดินเมล็ดหนึ่งเขาก็ไม่ให้ ถึงให้เราเอาไม่ได้ เพราะเป็นสมบัติของกลางโลก เป็นสมบัติของโลกเอาไปไม่ได้ ผมเคียงรถฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกทุกสิ้น ก็เป็นสมบัติของโลกยืมโลกมาใส่สอยชั่วคราว ไม่นานหนอก็ส่งเข้าให้กับโลกเท่านั้น นั่นแหละ หยุด ในการท่องเที่ยวกระดับอีกต่อไป ก็เลยบวชเป็นภิกขุณี ด้วยสงฆ์สองฝ่าย พอบวชแล้วก็ตั้งเวรกันไว้ ลงปัดกวดศาลาการประเรียน วันหนึ่งแม่เจ้าบวนาภิกขุณีไปกวดศาลา จับไม่กวดยืนอยู่ กวด ก็เทียนมาตามไฟไว้ ยืนเพ่งเตโชกสิณ พับเดียวเท่านั้นจิตรวม ได้เตโชกสิณพับ เพ่งเตโชกสิณเผากายพึบถึง3 ครั้ง ปั้นขึ้นโอ้เรามาอยู่ของตายไม่ได้เลยเนาะ อยู่ไปแล้วก็ลำบาก เหมือนกำมือเข้าเหยียดออกเท่านั้น แม่เห็นว่า กิเลส1,500ตัณหา108ผูกมัดลึงรัดนี่ตัวจริงแม่ก็ยศดาบเพชรสติปัญญาบารมีธรรมสะสมมานั้นอินทรีย์ธรรม สังหารเหล่ากิเลสทุกประเภทน้อยใหญ่ตกไปจากใจ ได้บรรลุอรหันตผลในขณะที่ยืนเพ่งอยู่นั้น ไม่ได้ทำยากอะไรเพราะ บารมีอินทรีย์ธรรมแก่แล้ว เหมือนกันกำมือเข้าเหยียดออกเท่านั้นพับเดียว เมื่อสำเร็จอรหันต์แล้วทำจิตเสร็จแล้วไปไหว้แม่เจ้าพิมพา ข้าแต่แม่เจ้า โลกได้บรรลุ อนุตตรโลกอริยมแล้ว หมดจิตพึ่งทำแล้ว ดีมากก็พาไปไหว้พระเจ้า พระเจ้าดีแหละตาลูกรักทั้งหลายเราทั้งหลาย เป็นคู่บารมีกันมาพบน้อยพบใหญ่สะสมบารมีมานั้น ทีนี้ก็สำเร็จคมมุ่งหวังแล้วจิตตังกะเรยังจิตในความทำเสร็จแล้ว นับปรังอิทาไทปัสสานาเตเต จิตอื่นอีกไม่ได้มีอีกต่อไปแล้ว นั่นแหละ จิตเป็นอกุปธรรมทำให้กำเริบภพน้อยภพใหญ่ไม่มีแล้ว นั่นแหละอายมันติมาสาติชาตินี้ เป็นชาติสุดท้ายเราทั้งหลาย จะได้มาเกิดตายแบกภาระหนักในโลกสามไม่มีต่อไปแล้ว ปัจจุบันขณะนานเกิดขึ้นชาติความเกิดอดีตอนาคตปัจจุบันสูญหมด ไม่มี นั่นแหละเป็นอสังขธาตุอสังขธรรม พระเจ้าเลยตั้งตำแหน่งเป็นสาวิกาเบื้องซ้าย เหมือนพระโมคคัลลา มีฤทธิ์มากขอเหินเดินฟ้า ดำดินบินบนไปนรกรัดเบอร์เดียว ไปนรกน้ำร้อนแสบเย็นเย็นเค็มก็ดับหมด ไปสวรรค์ก็ลัดมือเดียวนำข่าวสารสวรรค์มาประกาศมนุษย์ นำข่าวสารนรก456ประเทศใหญ่ๆมาประกาศมนุษย์นั่นแหละ เป็นผู้ดีเลิศประเสริฐอย่างนั้น ผู้ชายนั้น ได้สำเร็จหันขึ้นในโลกข้างนั้น นะน้อย 50,063 คนเท่านั้น สู้ผู้หญิงไม่ได้ สำเร็จหันนะ 50,063 คนเท่านั้น ผู้หญิง 201,004 คน ใครมากน้อยกว่ากัน ผู้หญิงมากกว่า เพราะเหตุใดเพราะอย่างทุกวันนี้แหละ อย่างวันพระแล้วก็นั่นแม้ผู้หญิงหลายกว่าผู้ชายนะนี่ มันต่างกันอย่างนั้น การประกอบเหตุ ธรรมยุตตาประกอบเหตุดีผู้หญิงมากกว่า อัตถัญญุตาผลดีจะเกิดขึ้นสนองให้บรรลุมรรคผลอรหันต์มากกว่าผู้ชายเพราะการทำดีมาก นั่นแหละ นิสัยปัจจัยอ่อนสอนง่าย นี่ข้อสำคัญ นั่นแหละเมื่อเป็นที่นี้เราท่านทั้งหลาย จงน้อมอพุทโธธโมสังโฆ อริยสงฆ์สาวก สี่องค์นี้ มาเป็นเครื่องประดับ จิตโสมนุสสปริลโภ นั่นแหละ จงสมควรแก่สมบัติอันล้ำค่ามหาศาล และก็น้อมเอาศีลธรรมเข้ามาเป็นเครื่องประดับอีกจึงให้นามว่า จิตโสมนุสสปฏิลโภ สมควรทุกอย่าง เครื่องประดับก็สูงส่ง คือศีลธรรมคำสอนพระเจ้าเป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลส เป็นเครื่องสร้างบาปพร้อมทางพระไตรคมสาม พุทโธธโมสังโฆรวมเข้าเลย มนุสธรรมโม เป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลส มนุสธรรมโมเป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องล้างบาป มนุสธรรมโมเป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่อง รักษาภพชาติสมบัติที่เป็นมนุษย์ไว้ ไม่ตกโลกที่ชั่วคงที่ก้าวหน้า ผลสุดท้ายก็ตรัสรู้ทุกสมุทัยโลดมรรครู้แจ้งประจักษ์ ไปพระนิพพานได้ไม่ผิดหวังอันนี้ข้อสำคัญนั่นแหละ เราท่านทั้งหลาย จงโอปนายโกน้อมไว้ที่ใจใครธรรมะ จงยินดี ในการที่ เข้ามาสู่เขต แห่ง บุญกุศลมรรคผลพระนิพพานแล้ว ได้ทำอันนี้เลิศศีลห้าศีลแปดศีล10 227พระไตรคมสามเป็นเครื่องกลั่นกรองล้างกิเลสลำลงจิตไปสู่สวรรค์นิพพานได้ นอกนั้นไม่มี อย่าให้เป็นโมฆะมนุษย์ถ้าเป็นโมฆะมนุษย์ใส่ไม่ได้ จงให้มีเครื่องกลั่นกรองกิเลสเสมอ จึงได้ชื่อว่ามนุษย์ธรรมโม เป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลส โดยไม่ผิดหวังน้อยมาก จงปลูกศรัทธาคมเสียปราสะคมเลื่อมใส ใครในการที่เจริญธรรมอยู่เป็นนิจ นี่มันจึงจะ ไม่ผิดหวัง เพราะเราทุกท่านมุ่งมั่นปั้นใจ อยากจะทำตนเป็นที่พึ่งของตนก็จงตั้งใจบำเพ็ญ บุญกุศล ด้วยการเจริญธรรมอยู่เป็นนิจทั้งวันคืนนั้น ก็จะเห็นเป็นไป